อีกหนึ่ง unit ที่โหดมากๆครับผมในอัปเดตนี้ครับ จะบอกว่าเป็นม้ามืดของ patch นี้ก็ว่าได้นะครับทุกคนนั่นก็คือ Jetpack Speakerman ครับ จริงๆผมคิดว่าแต่จะเป็นเจ้ากิส Cameraman นะครับ ที่ไหนได้ครับผมเป็นระดับ Legend Jetpack Speakerman ครับ Jetpack Speakerman นี่เองเป็นม้ามืดยังไงครับเพื่อนๆมาดูฮะ เหตุผลที่ผมบอกว่าเป็นม้ามืดก็เพราะว่าความสามารถของเขานั้นมันโหดเกินกว่าจะเป็นระดับ Legend ครับทุกคนฮะเรามาดูเริ่มต้นจาก Dark Speakerman ก่อน Dark Speakerman เนี่ยมี damage เริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบ ครับ อัพ max สามร้อย cooldown หนึ่งวิ อัพ max ศูนย์จุดสอง ดี พี เอส แปดสิบ อัพ max หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ดี พี เอส โคตรต่ำเลยนะครับผม แต่ก็มีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าเงินที่ใช้เรียกออกมาเนี่ยมันใช้น้อย เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวต้นเกมนะครับผม และรัศมีการโจมตีก็แคบครับเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับร่างอัปเกรดของเขาที่อัปเดตเข้ามาใหม่อย่าง Jetpack Speakerman ฮะ เพื่อนๆดู damage เริ่มต้น สามร้อย นะครับผม อัพ max สามพันห้าร้อย ครับ เพื่อนๆดูไม่ผิดหรอกครับผม อัพ max สามพันห้าร้อย จริงๆนะครับ สามพันห้าร้อย เนี่ย เพื่อนๆดูนะ นี่คืออัปเกรด Titan Cameraman นะครับผม สองพัน ฮะ และนี่ก็คือกิจ Cameraman ครับ สองพันห้าร้อย ครับโห damage เขามากกว่าระดับ Mythic อีกนะทุกคน แต่เราจะดูแค่ damage อย่างเดียวไม่ได้ เราต้องดูภาพรวมด้วยนะครับ cooldown สองวิครับ อัพ max ศูนย์จุดห้า ครับ ศูนย์จุดห้า ครับผม นำไปเปรียบเทียบกับ unit ตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับ Mythic หรือระดับ Legend ด้วยกันนะครับ เขาก็ทำออกมาได้ดีมาก ศูนย์จุดห้า เนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลย สำหรับผมมันอยู่ระดับกลางๆครับ ถ้าเป็น หนึ่ง วิเนี่ยจะถือว่าช้านะครับผม เพราะว่ามันจะเคลียร์มอนไม่ทัน มอนออกมาแต่ละ wave มันเยอะนะครับ และ ดี พี เอส เขาก็สูงมากครับ เริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ อัพ max เจ็ดพัน ครับทุกคน เจ็ดพัน นะนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยอ่ะ นี่เป็นระดับ Legend จริงๆเหรอนะครับ ผมตั้งข้อสงสัยไว้จริงๆหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเงินที่ใช้เรียกออกมาก็น้อยมาก สองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราไปดูในตอนอัปเกรดอีกทีหนึ่งว่าเขาจะใช้น้อยแบบนี้ไหมนะครับ ผมจะเยอะขนาดไหนเนี่ย เราไปดูในเกมกันครับ บล็อก ที เอช ดอท คอม กับโปรโมชั่นใหม่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปที่หน้าเว็บไซต์กันเลยครับ Robux ราคาถูกไม่มีขั้นต่ำ gem และ game pass ผ่านระบบซื้อขายอัตโนมัติ มีมินิเกมที่แจกรางวัลใหญ่ และบัญชี วี ไอ พี ในราคาถูกสุดๆ อย่าพลาดโอกาสนี้ เราสามารถเรียก Jetpack Speakerman ออกมาใช้งานได้ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับทุกคน เพราะว่าเงินที่ใช้ในการเรียกออกมาเนี่ยน้อยมากครับ สองร้อยห้าสิบ นะครับผมช่วงต้นเกม wave ที่สองก็เรียกออกมาใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ณที่นี้เดี๋ยวผมจะเรียกเจ้า Dark Speakerman ออกมาใช้งานก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมจะวางเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเลยครับผมว่าระหว่าง Jetpack Speakerman กับ Legend Set นี้ตัวไหนดีกว่ากันนะครับผมและความสามารถของเขาเนี่ยมันดีมากน้อยเพียงใดมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง เรามาดูกันนะครับทุกคน ซึ่งตัวที่ผมใช้อยู่ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนี้เป็น Tier S ทั้งหมดเลยในบรรดาระดับ Legend นะครับ มาครับผมทุกคน Jetpack Speakerman วางไว้ตรงไหนดีล่ะ วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมรัศมีการโจมตีอัพ max สี่สิบห้า ครับ คิดว่าวางไว้ตรงนี้อัพ max แล้วน่าจะตีมาถึงตรงนี้อยู่นะครับ เพราะว่ารัศมีค่อนข้างกว้างนะครับทุกคน และนี่ก็คือ character ของเขานะครับผม character ของเขาเนี่ยยังคงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมี jetpack อยู่ที่หลังเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะบินบนฟ้าแบบนี้นะครับ jetpack ของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับเจ้า Jetpack Ninja Cameraman ซึ่งเป็นตัวเติมนะครับผมทุกคนลักษณะ character ของเขารวมไปถึงแอนิเมชันการโจมตี จะมีความคล้ายกันมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูทันเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเกรดเป็นเลเวลสองให้ดูครับ จากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองใช้เงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ จากเลเวลสองไปเลเวลสามใช้เงิน สามร้อย ครับ ยังน้อยอยู่นะทุกคนครับ จากเลเวลสามไปเลเวลสี่ครับใช้เงิน แปดร้อย ก็ถือว่าน้อยอยู่ครับผมทุกคนจากเลเวลสี่ไปเลเวลห้าใช้เงิน หนึ่งพัน ครับ ก็ยังน้อยอยู่ครับ เพราะว่านี่คือระดับ Legend ครับผม และเมื่อเราอัพจากเลเวลสี่ไปเลเวลห้าแล้วนะครับผม damage เขาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครับ รัศมีการโจมตี สี่สิบ ครับผม cooldown ศูนย์จุดแปด ครับเพื่อนๆดูดิ กว้างมากๆครับผมรัศมีการโจมตีนะ อัพเลเวลห้าไปเลเวลหกหรือว่าอัพ max เนี่ยใช้เงิน สามพัน นะครับผมไม่รู้ว่าจะตีมาถึงตรงนี้ไหมนะแต่ว่าเงิน สามพัน เนี่ยถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆนะครับเมื่อเทียบกับระดับ Legend ครับคิดว่าน่าจะมากที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัวที่ใช้งานอยู่นะณตอนนี้ครับผมเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับ Laser Cameraman ค่ะที่ใช้เงินอัพ max สองพันห้าร้อย ครับหรือว่าจะเป็น Mech เนี่ย Mech เขาจะใช้เงินน้อยมากครับผมชอบ Mech อย่างหนึ่งเลยคือข้อดีในการอัปเกรดใช้เงินน้อยมากๆครับผมซึ่งทำให้เราเริ่มช่วงต้นเกมได้เร็วนั่นเองครับแต่ Jetpack Speakerman ครับผมเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับความสามารถในการต่อสู้ของเขาแล้วมันคุ้มค่าแก่การอัปเกรดจริงๆครับทุกคน damage ก็มากครับจริงๆเพื่อนๆสามารถใช้ได้ช่วงต้นเกมไปจนถึงท้ายเกมเลยครับเทคนิคในการใช้อย่างหนึ่งก็คือให้วางเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวครับวางเพิ่มไปตามจำนวนที่เพื่อนๆต้องการครับแล้วก็อัพไปเรื่อยๆครับแต่เราจะไม่อัพ max ครับผมเราจะอัพแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะแค่เลเวลห้าของเขาเนี่ย damage สองพันห้าร้อย กับรัศมี สี่สิบ cooldown ศูนย์จุดแปด เนี่ยก็สามารถจัดการบอสได้หมดแล้วนะครับผมเท่านี้มันก็เพียงพอต่อการต่อสู้แล้วถ้าเราไม่โดน stun แบบนี้นะครับ อันนี้ผมวางมั่วนะครับทุกคนเพื่อนๆไม่ต้องวางตามผมนะครับก็แนะนำให้วางแบบที่เพื่อนๆเล่นเลยนะครับ Scientist Cameraman ก็วางดักช่วงตอนต้นไปกันตัว stun เมื่อสักครู่นี้นะครับทุกคนแต่ว่านี่เป็นเทคนิคการเล่นสำหรับการวาง Jetpack Speakerman นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะใช้ Jetpack Speakerman แบบรัวๆเยอะๆนะก็วางไปเรื่อยๆครับอัพแบบนี้ไปนะครับเราไม่ต้องอัพ max ครับและเดี๋ยวเราจะมาไล่อัพ max ทีเดียวตอนช่วง wave หลังๆนั่นเองนะครับในเมื่อ damage มันเริ่มไม่พอแล้วเราค่อยๆทยอยอัปเกรดไปทีละตัวทีละตัวแบบนี้จะดีกว่าครับถ้า character เขาปรับเปลี่ยนไปอีกสักนิดนึงเนี่ยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่เท่มากๆนะครับสำหรับ Jetpack Speakerman นะพอดีว่า Jetpack Speakerman โมเดลเขาเป็นโมเดลเดียวกับ Dark Speakerman เลยครับทุกคนเหมือนกันเป๊ะๆนะครับผมแบบที่บอกครับโมเดลยังคงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมี Jetpack มาที่หลังเท่านั้นเองนะครับผมโอเค ผมอัพ max แล้วนะครับจากเลเวลห้ามาเลเวลหกครับผม damage สามพันห้าร้อย รัศมีการโจมตี สี่สิบห้า ครับผม cooldown ศูนย์จุดห้า วิอ้าวตีไม่ถึงตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะตีให้ถึงเอ้าตีถึงนี่ใช่ไหม ถึงอยู่หรือเปล่าอ๋อไม่ถึงแค่ตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะตีครอบคลุมมาถึงตรงนี้ก็จะต้องขยับมาอีกนิดนึงนะครับ Laser Cameraman Car อัพ max ครับผมทุกคน damage หนึ่งพันสี่ร้อย รัศมีการโจมตี สี่สิบ cooldown ศูนย์จุดสอง วิครับ cooldown เนี่ยดีกว่า Jetpack Speakerman ครับสองตัวนี้มีความคล้ายคลึงใกล้เคียงกันอย่างหนึ่งก็คือราคาที่ใช้ในการอัปเกรดนั่นเองครับส่วน Mech นะครับผมผมคิดว่า Mech เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในระดับ Legend สำหรับผมนะผมค่อนข้างชอบตัวนี้เพราะว่าเงินที่ใช้ในการอัปเกรดใช้น้อยครับผมเราสามารถใช้ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมจนไปถึงท้ายเกมเลยนะครับแล้วก็ความสามารถที่สองของเขาที่ว่าโจมตี slow เนี่ยมันก็ดีมากๆครับช่วย combo กับไททันได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะวาง Laser Cameraman Car เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับกับ Jetpack Speakerman นะครับผมจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองครับสำหรับ Laser Cameraman Car ครับใช้เงิน สี่ร้อย สี่ร้อยเนี่ยเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆนะครับในช่วงต้นเกมกว่าเราจะผ่านไปได้แต่ละ wave กว่าจะฟาร์มได้ สี่ร้อย ก็ลากเลือดมากแล้วนะครับผมจากเลเวลสองไปเลเวลสามใช้เงิน แปดร้อย ครับจากเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย ครับจากเลเวลสี่ไปเลเวลสุดท้ายครับผมหรือว่าอัพ max ใช้เงิน สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ถามว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะไหมเยอะนะครับผมแต่เป็นรองเจ้า Jetpack Speakerman ครับแต่เพื่อนๆต้องไม่ลืมครับว่าช่วงต้นเกม Jetpack Speakerman ทำได้ดีกว่าครับในเรื่องของราคาที่ใช้ในการอัปเกรดใช้เงินน้อยกว่า Laser Cameraman Car นะครับผมรวมไปถึง damage ด้วยนะครับผมได้บอกไปแล้วก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับสำหรับเทคนิคการเล่นเจ้า Jetpack Speakerman ก็คือเราวางไว้แล้วค่อยๆอัปเกรดไปไม่ต้องอัพ max นะครับผมสามารถทำแบบนั้นได้แต่ Laser Cameraman Car น่ะทำไม่ได้นะครับผมถามว่าทำได้ไหมทำได้แหละแต่ damage มันจะไม่พอนะครับผม damage มันน้อยครับทุกคนแม้จะมี ดี พี เอส ที่สูงนะครับผมรวมไปถึง cooldown ด้วยแต่ damage มันไม่พอสำหรับการทำแบบเจ้า Jetpack Speakerman ครับเพราะฉะนั้นผมยกให้ Jetpack Speakerman ดีกว่าเจ้า Laser Cameraman Car นะครับส่วน Mech Cameraman ถ้าให้เลือกระหว่าง Mech Cameraman กับ Jetpack Speakerman นะครับสองตัวนี้ค่อนข้างเลือกยากนิดหนึ่งครับผมเพราะว่าดีทั้งคู่เลยนะครับในช่วงต้นเกมผมยกให้ Mech Cameraman ก็แล้วกันนะครับส่วนช่วงกลางเกมจนไปถึงท้ายเกม Jetpack Speakerman ทำได้ดีกว่าครับสำหรับผมนะนะฮะเพราะว่า damage เขามากกว่านะครับผมรัศมีการโจมตีครับของ Mech Cameraman เนี่ยมันมากกว่าก็จริงครับห้าสิบแต่ว่าถ้าเรานับ damage จริงๆเนี่ยวงนอกเนี่ยมันโจมตีเบานะครับทุกคนเขาจะโจมตีหนักก็ต่อเมื่อเข้ามาวงในสุดนะครับผมพร้อมกับติดสถานะ slow นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ช่วงต้นเกมเนี่ยสามารถใช้ Mech Cameraman ใช้ได้ดีครับ combo กับไททันได้สบายครับแต่ถ้าจะใช้ช่วงกลางเกมไปจนถึงท้ายเกมหรือว่าช่วงแรกๆตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย นะครับ โดยที่เราจะไม่นำเจ้า mech ไปเนี่ยเลือกได้แค่ตัวใดตัวหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องดูเซตที่ใช้งานด้วย ถ้าเราไม่ได้ใช้ combo กับตัวอื่นเลยก็ Jetpack Speakerman จะดีกว่านะครับ เพราะว่าเขาโจมตี damage เดี่ยวแล้วก็เห็น damage แบบชัดเจนเลยนะครับผม ศูนย์จุดห้า วิครับ ครั้งละ สามพันห้าร้อย นั่นหมายความว่า หนึ่ง วิเขาจะทำ damage อยู่ที่ เจ็ดพัน นั่นเองครับเอาละครับ Jetpack Speakerman ก็มีประมาณนี้ครับผมทุกคน แต่ก็น่าเสียดายเลยครับ ไม่มีความสามารถที่สองหรือว่าความสามารถพิเศษเพิ่มเติมเข้ามานะครับผม แต่ผู้พัฒนาเขาคิดไว้แล้วแหละ ถ้ามีมันก็จะโกงเกินไปนะครับ เพราะว่าปัจจุบันตัวเขาก็โหดมากพออยู่แล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะสุ่มเจ้า Jetpack Speakerman ครับ ก็ลองเอาคลิปนี้ไปประกอบการตัดสินใจดูนะครับผมอยู่ระดับ Tier S ครับ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับพวกนี้แล้วเนี่ย โอเค ใช้ได้ดีฮะ ดีกว่าตัวก่อนๆที่อัพมาอย่างเจ้า Speaker Woman อะไรแบบนี้ฮะ พวกนั้นคือใช้งานจริงไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะ ถ้านำมาเปรียบเทียบกับพวกนี้อ่ะ พวกนี้จะทำ damage ใช้งานได้ดีกว่านะครับ คลิปนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ